หวานขอสวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่แบบว่าชอบดูซีรีส์จีนนะคะ แล้วก็ดูเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเป็นเพื่อนกันนะคะ ใกล้จะถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วเพื่อนๆมีแค่ ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ ได้ดูตัวอย่างไหมเอ่ย มีหลุดออกมาแล้วสำหรับตัวอย่างในตอนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ความลับเรื่องของเพลิงจรอนันต์นั้นก็ถูกเปิดเผยออกมาค่ะเพื่อนๆ ที่แท้แล้วนะคะ สิ่งที่กงหวนวี่แล้วก็ทางด้านสำนักอูเฟิงนั้นโอ้โหกำลังต่อสู้เพื่อจะแย่งชิงมันมาให้ได้นะคะ มันคืออะไรกันแน่ค่ะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังใน episode นี้นะคะ มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ เหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ที่นำแสดงโดยคุณอี้ซูซินนะคะ คุณจางหลิงเหอ คุณเฉิงเหล่ยนะคะ แล้วก็คุณลู่อี้เซียวเนี่ยแหละค่ะ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ขนหนุ่มหล่อนะคะ แล้วก็สาวสวยมา สาวสวยยังไม่เท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ สาวสวยนะคะ สวยยังไงก็แพ้นะคะ performance หรือว่าการแสดงของตาเจียของพวกเราค่ะ ตาเจียเอาไปหมดเลยนะคะ ฉากไหนเธอออกมานี่คือมีความสุขมากเลยค่ะ ได้เห็นตาเจียนะคะ กงจือซางนั่นเอง ส่วนโอ้โหผู้ชายนั้นบอกเลยค่ะ บอกแล้วว่าเหมือนกับรถสิบล้อนะคะ เข็นหนุ่มหล่อมาแล้วคว่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> หล่นมากันเต็มเลยนะคะ ดูแล้วมีความสุขสุดๆนะคะ มาเรามาดูกันนะคะ สำหรับเอ่อเรียกได้ว่านะคะ นักฆ่าที่ยังอยู่ในตระกูลกงแล้วกันค่ะ ก็มีซ่างกวนเฉียน แล้วก็มีอินเหวยซานนะคะ แล้วก็มีทางด้านมิ่งอูจี้นั่นแหละ หวานว่าไม่ตายหรอก เออ น่าจะยังอยู่นะคะ <laughs> จริงๆจะต้องตายด้วยฝีมือของกงหวนวี่ไอ้คนที่แกล้งตายนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นคงไม่ตายง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันนะคะ ใกล้จะ ยี่สิบสี่ ตอนแล้วละค่ะ แล้วรายละเอียดต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็คืออย่างในช่วงที่มีการพูดคุยกันนะคะ สายลับคุยกับสายลับค่ะ ก็คือมิ่งอูจี้ได้คุยกับซ่างกวนเฉียนนะคะ คุยกันไปคุยกันมา เรียกได้ว่าเกิดการเผชิญหน้ากันรอบหนึ่งแบบสุดๆเลยนะคะ ก็เราจะได้ยินนะคะ ถ้อยคำพูดของพวกเขาซึ่งโอ้โห <laughs> ถ้ามีใครพูดกับเราแบบนี้คงมีความรู้สึกว่าขนลุกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มิ่งอูจี้นั้นก็ทำให้ซ่างกวนเฉียนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดไปนะคะ ก็คือถูกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ฆ่ามิ่งอูจี้นี่แหละ แล้วก็เกือบจะทำให้ซ่างกวนเฉียนนั้นนะคะ โดนทรมานจนตายโดยนะคะ โดยกงซานเจียอีกต่างหากค่ะ เพื่อที่จะดึงเอาคำสารภาพของซ่างกวนเฉียนออกมาให้ได้นะคะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะ หวานก็ได้พูดถึงไปแล้วในกรณีนี้ก็ซ่างกวนเฉียนก็ได้บอกเอ่อเรียกได้ว่าสารภาพความจริงไปกี่เปอร์เซ็นต์ดีอะเอาเป็นว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคะ ก็ยังเป็นคำพูดที่มันมีความจริงแบบว่าจริงบ้าง แล้วก็เท็จเยอะนิดนึงนะคะ เป็นคำพูดที่คลุมเครือคลุมเครือนะคะ แล้วพอรวมนะคะคำพูดที่มันคลุมเครือคลุมเครือของทางมิ่งอูจี้นะคะ หรือว่าไร้นามอูหมิงนะคะ กับทางด้านของซ่างกวนเฉียนเนี่ยมันกลายมันกลายเป็นว่าทั้งสองคนนี่นะคะ รวมตัวกันเพื่อที่จะ ที่จะปฏิบัติภารกิจของอูเฟิงนั่นก็คือนะคะยึดครองไอ้เพลิงจรอนันต์เนี่ยแหละค่ะมันกลายมาเป็นแบบนี้ไปได้เนาะเพื่อนๆเนาะแล้วทีนี้ไอ้เพลิงจรอนันต์มันคืออะไรล่ะอ่ะถึงแม้ว่ากงจื่อวี่เองนะคะจะมีทั้งรอยสักที่เป็นตัวอักษรอยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นผู้ที่เป็นประมุขของตระกูลกงแต่ถามว่าเขารู้จักไหมเคยเห็นไหมเขาก็ไม่รู้จักเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็แม้กระทั่งนะคะทางด้านของสร้างกงซางเจียเองนะคะก็ไม่เคยเห็นเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่านะคะอย่างไรก็ตามก็มีการซักถามกันว่าเออเจ้าคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรรูปร่างเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะกงซานเจียก็ยังได้พูดกับกงจิ๋วอี้ว่าก็ต้องรอให้เจ้านั้นผ่านไอ้สามด่านข้างหลังได้เรียบร้อยแล้วพวกเราก็คงจะได้รู้กันเพราะว่าคนที่จะผ่านด่านได้มันก็ต้องมีทั้งวรยุทธ์ที่เยี่ยมยอดนะคะแล้วก็มีกำลังภายในแล้วก็มีจิตด้วยมีพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะถึงจะผ่านไปทั้งสามด่านได้ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าความลับนะคะของไอ้เพลิงจรอนันต์มันคืออะไรค่ะทีนี้นะคะในตอนนี้ไอ้ละครมันก็กงจื่อวี่กำลังจะผ่านลำดับที่สองไปแล้วนะคะก็เขานั้นนะคะไม่ได้ผ่านด้วยด้วยตัวคนเดียวล้วนๆหรอกเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมมีความช่วยเหลือนะคะ <laughs> จากเหล่าบรรดากองเชียร์ก็เยอะเหมือนกันแล้วก็แม้กระทั่งนะคะอย่างคุณชายเฉียเองนะคะไอ้อะไรนะวังเหมันน่ะก็ยังคือชื่นชอบเอาง่ายๆนะคะก็ยังมีความช่วยเหลือกงจื่ออี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเอาเป็นว่านะคะการทดสอบระดับที่สองก็มุ่งเน้นนะคะไปที่ความสามารถและกันแล้วก็ต้องไปผจญด่านนะคะกับทางด้านของ เย่นะคะก็คือเย่คือจันทานะคะเพื่อนๆทดสอบนะคะมีทดสอบดาบด้วยตามสไตล์ของเย่กงจื่อนะคะแล้วก็ระดับสามเป็นการทดสอบของฮวานะเพื่อนๆฮวากงเหลียนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่าฮวากงจื่อนั้นนะคะจะใช้อาวุธอะไรมานะคะซึ่งจุดนี้ล่ะค่ะมีความสำคัญนะคะฮวากงจื่อนะคะฮวาซึ่งเป็น มวลบุปผาเป็นวังแบบบุปผานะคะก็ชอบที่จะปรับแต่งอาวุธเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เป็นอาวุธที่มีคุณสมบัติพิเศษมากๆเลยนะคะมีการทำวิจัยด้วยนะเพื่อนๆมีการทำวิจัยแล้วก็ค้นคว้าอาวุธนะคะที่มันมีพลังงานสูงมากๆเลยค่ะแล้วก็พอมาบวกกับไอ้คลิปวิดีโอที่มันถูกเปิดเผยขึ้นมาบนเวยป๋อนะคะมันกลายเป็นว่าเพื่อนๆเพื่อนๆนึกถึงบรรยากาศของหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะแล้วก็ท่านลุงอ่ะท่านท่านท่านอาพูดผิดนะคะท่านอาอูจูของพวกเราใช่ไหมคะเวลาเขาลืมตาแล้วเขามีสายเลเซอร์ออกมาจากตาค่ะอาวุธนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าใช้เลือดจุดเพื่อนๆพอใช้เลือดเป็นตัวจุดนะคะกระตุ้นให้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสายฟ้ามันเป็นเลเซอร์สายฟ้าเพื่อนๆแล้วมันไม่ได้เป็นอาวุธที่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยไม่ได้นำมาซึ่งความ อยู่ยงคงกระพันไม่ได้นำมาซึ่งความเป็นอมตะนะคะซึ่งณจุดนี้พวกเราเดี๋ยวรอหัวเราะดังๆนะคะสมน้ำหน้าไอ้เจ้ากงหวนอี้ค่ะไอ้เจ้าอดีตประมุขน้อยนะคะที่มันแกล้งตายไปณจุดนั้นนะคะมันฆ่าพ่อมันด้วยด้วยความที่อยากจะได้นะคะไอ้เพลิงจรอนันต์นี้มาเพราะว่าอยากจะอยู่ยงคงกระพันค่ะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่อาวุธอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะทางด้านต้าเจียของพวกเราก็มีก็มีความสำคัญมากๆเพราะว่าบรรพบุรุษนะคะบรรพบุรุษผู้อาวุโสนะคะของทางของทางซางอ่ะก็คือเอ่อทางด้านต้าเจียของพวกเราชื่อว่ากงจื่อซางใช่ไหมคะก็คือชื่อลงชื่อด้วยซางเนี่ยได้ร่วมกันนะคะทำการวิจัยเรียกว่าวิจัยอาวุธขึ้นมาซึ่งมีเป็นอาวุธที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะคะให้กับตระกูลกงเอาไว้เพื่อที่จะเสริมสร้างตระกูลกงให้มีความแข็งแรงไปชั่วกับชั่วกันอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นความเชื่อไงเพื่อนๆว่าถ้ามีอาวุธที่แข็งแกร่งแล้วก็จะสามารถทำให้ตระกูลกงปลอดภัยได้นะคะก็เป็นการทำงานวิจัยร่วมกันระหว่างทางด้านของบรรพตหลังนะคะฮวานะฮวากับทางด้านซางนะคะซางซางพาเลทที่อยู่ในตระกูลกงเนี่ยค่ะแล้วจากนั้นนะคะอาวุธชนิดนี้มันก็ออกมาค่ะก็เป็นลักษณะของสายฟ้านะคะปืนสายฟ้าอย่างที่หวานบอกไปก็น่าจะถ้า ซี จี ออกมามันก็น่าจะมีลักษณะของ ของเลเซอร์ไหมเพื่อนๆว่าไหมก็น่าจะทำเป็นในแบบของเลเซอร์นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ดีอะที่มีนะคะเพราะว่าเออมีมันแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้นักฆ่าของอู๋เฟิงที่มันบุกเข้ามาใน ในศึกสุดท้ายอ่ะในศึกสุดท้ายที่ตระกูลกงนะคะก็โอ้โหอู๋เฟิงมันบุกเข้ามาเพราะว่าประตูประตูด้านหน้ามันพังไงเพื่อนๆมันก็เข้ามากันหมดเลยนะคะแล้วก็ได้อาวุธชนิดนี้แหละค่ะมาช่วยทำให้ตระกูลกงนะคะรอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะแต่ถามว่าความสูญเสียนั้นสูญเสียเยอะไหมสูญเสียเยอะมากๆค่ะนอนตายกันเกลื่อนไปหมดเลยนะคะแม้กระทั่งนะคะทางด้านของกงซางเจี๋ยเองนะคะเขานั้นก็สู้จนเต็มที่เลยนะคะซึ่งกงซางเจี๋ยนั้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ที่โดนสร้างกวนเฉียนใช้เป็นหมากค่ะก็อย่างที่พวกเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่แรกนั่นแหละนะคะแล้วก็บวกกับไอ้ต้นฉบับนะคะที่มันมีอยู่บนเวยป๋อมันก็บอกอยู่แล้วว่าโอเคแหละก็คือเขามีใจต่อกันก็จริงแต่ว่าเวลาสู้กันนะคะกับทางด้านสร้างกวนเฉียนเนี่ยสร้างกวนเฉียนก็ยังคงเป็นแค่อู๋เฟิงอ่ะเป็นนักฆ่าอู๋เฟิงคนเดียวนะคะที่อยู่ในตระกูลกงแล้วทำเพื่ออู๋เฟิงจริงๆอ่ะคือทำงานจนจนแทบจะวินาทีสุดท้ายนะคะก็คือทำให้อู๋เฟิงแล้วก็จุดที่นางเลือกนะคะคือนางเลือกหัวใจด้วยนิดหน่อยก็คืออ่ะไม่เป็นไรนางตายก็ได้นะคะก็คือเอาเอาดาบเอาด้ามอ่ะเอาด้ามของกระบี่นะคะยื่นไปทางด้านของ กงซางเจียนะคะเลยก็ทำให้ด้านคมนั่นนะคะก็ถูกกงซางเจียผลักเข้าไปนะคะก็โดน ซางกวนเฉียนก็ตายคามือของของกงซางเจียไปเลยนะคะส่วนกงซางเจียนั้นก็สู้เต็มที่นะคะแล้วก็ปกป้องชีวิตของกงหยวนจื่อเอาไว้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพี่น้องคู่นี้เขารักกันมากๆเลยนะเพื่อนๆกงซางเจียนั้นเดี๋ยวเขาก็แบบเออบาดเจ็บสาหัสแล้วเขาก็แกล้งตายไปนะคะซึ่งทำให้กงหยวนจื่อก็แบบเสียใจมากๆเลยนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นที่หวานอ่านมานะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะมีอีกเอ่ออีกสองเวอร์ชั่นใช่ไหมที่ต่างก็บอกว่าทางด้านของกงหยวนจื่อจะตายใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะตรงนั้นนะคะหวานหวานก็เชื่อในเวอร์ชั่นที่หวานอ่านมาแล้วกันเนาะ <laughs> เอาล่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นถึงความสำคัญนะคะของทางด้านต้าเจียของพวกเราค่ะเพราะว่าคนที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการกำจัดตัวตัวเป้งของของอู๋เฟิงอ่ะก็คือจินฝานของพวกเรานั่นแหละค่ะเพราะว่าจินฝานเป็นผู้ที่จัดการพี่หัวเหม่งกับกับครูฝึกอ่ะครูฝึกทั้งสองนะคะก็จะตายในตายในเงื้อมือของของพี่จินฝานของพวกเรานะคะแต่ว่าพี่จินฝานของพวกเราก็เต็มที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะสู้กับครูฝึกของทางอู๋เฟิงทั้งทั้งสองคนเลยก็เสียชีวิตไปนะคะก็พี่จินฝานของพวกเราก็ไปด้วยพวกเราคงจะเออคงจะร้องไห้อ่ะจินฝานเป็นตัวละครที่น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วเขาต้องมาเสียชีวิตแบบแบบอนาถแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ก็มันเป็นบทละครเนาะเป็นบทละครนะคะมันจะมีแบบนี้นะเพื่อนๆคือในตอนฉากต่อสู้ที่เห็นในวิดีโอนะคะมันก็เหมือนกับว่ามันมีความตะลุมบอลกันแล้วทางด้านของหานยาฉีนะคะซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของซ่างกวนเฉียนเนี่ยก็มาลุมอยู่กับจินฝานนั่นแหละแล้วก็ทางด้านของหานยาเอ่อเดี๋ยวนะหานหานยาซีอ่ะหานยาซือนะคะที่เป็นเทรนเนอร์ของนางเอกของพวกเรานะคะก็ไปมาลุมมาตุ้มอยู่กับกงซางเจี๋ยแล้วก็กงหยวนจื่อนะคะก็แยกแยกกันไปอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ทางด้านของซ่างกวนเฉียนนั้นนะคะก็เลือกที่จะมาช่วยเทรนเนอร์ของตัวเองก็คือหานยาหานยา ฉีใช่ไหมในการต่อสู้กับ จินฝานนะคะมันก็ตะลุมบอลกันอยู่นั่นแหละค่ะ สี่ ห้า หก คนนะตรงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าบาดเจ็บกันละนาวแล้วก็ ทางด้านตระกูลกงอ่ะชนะนะเพื่อนๆแต่ว่าก็ถือได้ว่าเสียหายสุดๆเช่นเดียวกันแล้วก็คนที่สำคัญสำคัญก็แกล้งตายกันไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นพระเอกก็เช่นเดียวกันค่ะกงจืออี้นะคะก็ถอนตัวจากยุทธภพแล้วก็ไปอยู่กับนางเอกของพวกเรานะคะกงซานเจียก็เสียใจมากๆนะคะไปดีกว่านะคะเพราะว่าซ่างกวนเฉียนก็ตายไปแล้วนะคะเอาละค่ะทีนี้เพื่อนๆก็คงได้ไอเดียแล้วเนาะว่าไอ้เพลิงจรอนันต์เนี่ยนะคะมันคืออะไรนะคะก็เอาเป็นว่าหวานเองก็ตื่นเต้นเช่นเดียวกันหลังจากที่ได้รู้ณจุดนี้นะคะแล้วก็ได้เห็นในในวิดีโอที่มันอยู่บนเวยป๋ออะไรแบบนี้ค่ะก็น่าจะเชื่อถือได้นะคะเป็นคล้ายๆกับสายฟ้าเป็นปืนสายฟ้านะคะแต่ไม่ได้มีคุณสมบัติที่มันศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยค่ะไม่ได้มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยทำให้คนอยู่ยงคงกระพันนะคะก็คงทำให้ หลายๆคนต้องหงายท้องไปนะคะหมายถึงตัวละครที่อยากจะได้ความวิเศษของไอ้อาวุธนี้ในในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะใกล้แล้วใกล้จะจบแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ